HomeVisit และหญิง มาลิลีมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะหญิงพาทุกคนมาดูคอนโดมิเนียม low rise โครงการใหม่บนทำเลใจกลางเมืองย่านสุทธิสารสะพานควายค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าทั้ง BTS และ MRT นะคะ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 2 ล้านบาทค่ะทุกคนเป็นส่วนตัวเพียงแค่ 78 ยูนิตค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ Asher Naii สุทธิสารสะพานควายนะคะ ออกแบบในคอนเซปต์ My Urban Living นะคะ เชื่อมต่อทุกจังหวะชีวิตในสังคมเมืองค่ะ ที่เป็น Asher Naii นะคะ Nine เนี่ยมาจากคำว่า Nine ที่แปลว่า 9 นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ 9 ของบริษัท เอพลัส Real Estate จำกัดนะคะ ที่เขาพัฒนาโครงการคอนโดแบรนด์ Asher ในทำเลสุทธิสารสะพานควายรัชดาตรงนี้มาหลายโครงการแล้วค่ะ และคำว่า Nine นี้นะคะ ก็แปลงมาจากคำว่าในค่ะ ที่แปลว่าในเมืองค่ะทำเลตรงนี้นะคะ อยู่ย่านใจกลางเมืองค่ะ ซึ่งโลเคชั่นของโครงการนะคะ อยู่ในซอยอินทามระ 41 นะคะ ซึ่งเป็นซอยที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อกับถนนสุทธิสารวินิจฉัยค่ะ เชื่อมไปถนนหลักต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นถนนรัชดาภิเษกถนนลาดพร้าว แล้วก็ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ ตัวโครงการนะคะ สามารถไปใช้บริการรถไฟฟ้าได้ถึง 2 สายด้วยกันค่ะ นั่นก็คือรถไฟฟ้า MRT สถานีสุทธิสาร แล้วก็รถไฟฟ้า BTS สถานีสะพานควายค่ะ มีให้เลือก 2 เส้นทางนะคะ เลือกไปใช้บริการกันได้เลยค่ะทำเลตรงนี้นะคะ ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์สำหรับการอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ จะซื้อข้าวซื้อของเดินห้างไปช้อปปิ้งนะคะ ไปได้หลายที่ไม่ว่าจะเป็นเดอะสตรีทรัชดานะคะเอสพลานาดรัชดาค่ะ รวมถึงไปช้อปปิ้งไปเดินห้างก็ไปที่เซ็นทรัลพระราม 9 หรือจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้ค่ะ และถ้าไม่อยากไปไหนไกลค่ะ ซอยสุทธิสารแล้วก็ใกล้ๆกับตัวโครงการค่ะ ร้านอาหารต่างๆ เยอะแยะเลยค่ะ รวมถึงมีเซเว่นที่หน้าปากซอยโครงการด้วยค่ะ และถ้าเจ็บป่วยไม่สบายค่ะ มีโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานอยู่ใกล้กับตัวโครงการ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลวิมุตติสะพานควาย แล้วก็โรงพยาบาลพญาไท 2 ค่ะ ใกล้กับสถานศึกษาด้วยนะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ แล้วก็มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ใครจะซื้อไว้เพื่อลงทุนก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ Asher Naii สุทธิสารสะพานควายค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง 8 ชั้น 1 อาคารนะคะ พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณสัก 245 ตารางวาค่ะ มีห้องทั้งหมด 78 ยูนิตนะคะ แล้วก็มีแบบห้องให้เลือกมากถึง 5 แบบค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 24.5 ตารางเมตร ไปจนถึง 36.5 ตารางเมตรค่ะ มีห้องตั้งแต่แบบ one bedroom นะคะ one bedroom extra one bedroom exclusive one bedroom plus แล้วก็ one bedroom plus extra ค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการเขาก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตอื่น ๆ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่ 78 ยูนิต แต่ว่าส่วนกลางโครงการให้มาครบเลยค่ะ ชั้น 1 นะคะจะมีพื้นที่ของ Double Volume Lobby ค่ะ ส่วนชั้น 2 นะคะเป็น Library and Coffee Corner ค่ะ Meeting Area แล้วก็ Co-working Space ค่ะ รวมถึงมี Asher Drink Machine ด้วยค่ะ ชั้น 8 นะคะจะมี Sky Pool and Sunken Seat ค่ะ เป็นสระว่ายน้ำที่สามารถมองเห็นวิวสวยๆ ค่ะ พร้อมกับมุมนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ แล้วก็มี Creation Space and Outdoor Exercise นะคะ พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ แล้วก็ยังมี Fit Club and Boxing Corner นะคะ เป็นห้องฟิตเนสพร้อมมุมสำหรับชกมวยด้วยค่ะ รวมถึงมี Panoramic Garden นะคะ พื้นที่สวนสีเขียวที่สามารถมองเห็นวิวแบบ Panoramic นะคะ เป็นวิวเมืองสวยๆ ได้เลยค่ะ ค่าส่วนกลางของที่นี่อยู่ที่ 55 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่sales gallery ของโครงการค่ะ แล้วเขาก็มีห้องตัวอย่างให้ดู 2 ห้อง คือห้องแบบ one bedroom plus แล้วก็ห้องแบบ one bedroom extra ค่ะ เดี๋ยวเราพาดูห้องตัวอย่างแบบ one bedroom extra กันก่อนนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณสัก 29.5 ตารางเมตร ไปจนถึง 30 ตารางเมตรค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับโซน living ค่ะ เชื่อมต่อกับ dining area นะคะ ซึ่งห้องที่โครงการให้มาเนี่ย ก็จะเป็นห้องแบบ fully furnished นะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ให้มาตามมาตรฐานของโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะ ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร coffee table แล้วก็ชั้นวางทีวีค่ะ และโครงการให้แอร์มาด้วยค่ะ อย่างห้องนี้จะได้แอร์2เครื่องนะคะ การใช้พื้นที่ของห้องนะคะ สามารถเชื่อมต่อฟังก์ชันถึงกันได้สะดวก ในขณะเดียวกันการแบ่งฟังก์ชันของห้องนะคะ ก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นๆ กันต่อด้านนี้เลยค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำค่ะ ขนาดพอดีสำหรับการใช้งาน แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สุขภัณฑ์โครงการให้มาครบเซตค่ะ พร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำรวมถึงนะมีชั้นวางของในโซน shower ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ของห้องครัวค่ะ แล้วก็ได้เป็นแบบครัวปิดนะคะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสวิงแบบนี้ค่ะทุกคนพื้นที่ใช้สอยด้านในนะคะ ถือว่าให้มาเยอะนะสำหรับห้องประมาณสัก 30 ตารางเมตรค่ะ โครงการให้เคาน์เตอร์ครัวมาตรฐานมาแบบนี้เลยนะทุกคน top ครัวสวยๆนะคะ ซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันนะคะ รวมถึงชั้นเก็บของหน้าบานทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ โครงการติดตั้งมาไว้ให้เรียบร้อย มีพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ เตรียมระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เสร็จสรรพเลยค่ะ นอกจากนี้นะก็ยังเป็นครัวติดกับระเบียงค่ะ เราสามารถเปิดระบายอากาศนะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ กลิ่นไม่ไปรบกวนในโซนพักอาศัยค่ะทุกคน ระเบียงด้านนอกนะทุกคนก็ทำเป็นโซนซักล้างได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เพียงพอ สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเติมค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายค่ะก็คือห้องนอนนะคะ ออกแบบเป็นสัดเป็นส่วนและได้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะทุกคน พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยสามารถวางเตียงไซส์ 5 ฟุตเนี่ยกำลังสวยค่ะ และโครงการก็ให้ฐานเตียงมาด้วยนะคะ พร้อมกับพื้นที่เก็บของใต้เตียงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี built-in ตู้เสื้อผ้าที่เป็นมาตรฐานไว้ให้ค่ะและความพิเศษของห้องแบบ one bedroom extra ค่ะ คือเขาจะมีผนังยื่นออกไปจากตัวอาคารนิดหน่อยนะทุกคน เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ ทำเป็นมุมนั่งทำงาน มุมนั่งเล่นเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ออกแบบให้เป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ สามารถเปิดรับวิวด้านนอกได้เต็มที่เลยค่ะ มาดูอีกห้องตัวอย่างหนึ่งนะคะ ห้องแบบ one bedroom plus ค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณสัก 32 ตารางเมตรค่ะ ยังคงคอนเซปต์การออกแบบ layout หรือว่าแปลนห้องได้ดีนะคะ แยกเป็นสัดเป็นส่วนได้อย่างชัดเจนค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามาโซนแรกค่ะ จะเจอกับ living area มุมนั่งเล่นพักผ่อน เชื่อมต่อกับ dining หรือว่ามุมรับประทานอาหารค่ะ ส่วนทางด้านขวามือของหญิงนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ที่แยกฟังก์ชันการใช้งานมาไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์ตรงนี้ค่ะ รวมถึงมีเคาน์เตอร์สำหรับวางของด้วยนะคะ กระจกเงาโครงการก็ติดตั้งมาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนโซน shower ค่ะ จะมีฉากกั้นอาบน้ำไว้ให้ค่ะ แล้วก็มีเจาะช่องสำหรับวาง accessory ต่างๆ ในห้องน้ำได้เลยค่ะ มี hand shower สวยๆ แบบนี้ให้ด้วยค่ะ ข้างๆกันค่ะ เป็นพื้นที่ของห้องครัวนะคะ ลักษณะก็จะเป็นครัวปิดค่ะ แยกสัดส่วนชัดเจน กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์นะทุกคน แล้วกระจกอันนี้สามารถเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ มัน functional สำหรับการใช้งานแล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ วางตู้เย็นเครื่องใหญ่ๆ ตรงนี้ได้นะคะ ส่วนด้านในค่ะ โครงการเตรียมเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ครบเซตได้แบบนี้เลยนะคะ ชั้นเก็บของต่างๆ เตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็พื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นครัวที่มีขนาดใหญ่สำหรับห้อง 32 ตารางเมตร อันนี้โครงการจัดฟังก์ชันไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ต่อเนื่องกันทางด้านซ้ายมือนะคะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์เช่นเดียวกัน อันนี้แหละเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่ plus เพิ่มเข้ามาสำหรับห้อง layout แบบ one bedroom plus ค่ะ เราสามารถทำเป็นห้องทำงานนะคะ หรือว่าจะเป็นห้องแต่งตัวก็ได้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตค่ะ หรือว่าจะเป็นห้องสำหรับรับแขกนะคะ เวลาแขกมาให้แขกนอนห้องนี้ วาง sofa bed ตัวหนึ่งเนี่ยกำลังดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่เชื่อมต่อกับระเบียงด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะเป็นพื้นที่ของห้องนอนนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ด้านในห้องก็วางเตียงไซส์ 5 ฟุตเนี่ยกำลังสวยเลยค่ะ โครงการให้เตียงที่เป็นมาตรฐานมาด้วยนะคะ พร้อมกับพื้นที่เก็บของใต้เตียงนะคะ รวมถึง built-in ตู้เสื้อผ้าค่ะ ส่วนผนังฝั่งทางด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงกระจกบานกว้างค่ะ เปิดรับแสงธรรมชาตินะคะ ให้แสงสว่างจากข้างนอกส่องเข้ามาภายในห้องได้อย่างเต็มที่ค่ะ ครบถ้วนนะคะ วันนี้กับการพาทุกคนมาดูคอนโดมิเนียม low rise โครงการใหม่บนทำเลในเมืองย่านสุทธิสารสะพานควายค่ะ กับโครงการ Asher Naii สุทธิสารสะพานควายค่ะ ที่นี่นะคะตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดนะคะ บนทำเลย่านใจกลางเมืองในงบเริ่มต้นไม่ถึง 2 ล้านบาทค่ะ เพราะว่าเขาราคา presale นะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 1,950,000 บาทค่ะ ออกแบบมาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ แล้วก็ได้ห้องแบบ fully furnished นะคะ พร้อมพื้นที่ส่วนกลางรองรับไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยครบถ้วนเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลองแวะมาดูห้องตัวอย่างได้เลยค่ะ จะได้ช่วยตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ ว่าชอบห้องแบบไหนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์รายละเอียดโครงการไว้ในคอมเมนต์นะคะ ดูเพิ่มเติมในนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครสนใจโครงการไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาค้นหาโครงการบ้านโครงการคอนโดใน www.home.co.th ของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หญิงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ